สวัสดีครับรับสู่เซกเกมมิ่งนะครับก็ไปต่อกับ
カードファイト、ヴァンガード、ディアデイズ。
Cardfight Vanguard DD
どのモードで遊ぶ？
อี พี ที่ สาม นะฮะ ก็ต่อ story เลยครับ อย่าให้มากความ เราจะปั้น Dark State ที่เรารักก่อนนะฮะ ก็ไป free fight ก่อนไหมไปฮะ เรายังไม่ได้ปรับ deck ด้วยนี่ ปรับ deck กลางทางได้วะ น่าจะไม่ได้เนาะ
ゆきちゃん。
เอาวะ สู้กับเจ้าของร้านเหรอ ไป แค่เดินมาคุยนะครับ ไป ของจริงอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นเราได้ไปตบเพื่อนเขามา ไอ้แว่น ไอ้แว่น นะ
へえ。
คือหน้าตานางเอกก็สวยนะ เอาเรื่องอยู่ละ จริง เนื้อเรื่อง ใครอยากเจ้มจนก็ไป เอาเองอะไรเงี้ย อืม เราคงจะเล่นแบบนี้ก่อนนะ เนาะ หรือว่าจะดูบาซาก้า แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นบาซาก้ามั้งไหม เผื่อ เผื่อ มันก็ มันก็ มันแต่มันไม่ได้เวฟ เราจะมาเก็บ เราจะมาเก็บไอ้นี่ดีกว่า เราจะเก็บแต้ม
絶対に負けないから。
เดี๋ยวเราค่อยไปปั้น เราค่อยไปปั้น
対戦希望。
อ่า ฮารุอ่ะ เจอแม่นางฮารุ หน้าตาสาสวยจริงนะ ก็ ก็ได้อยู่ หน้าตาสาสวยใช้ได้เลยนะ อ๋อ เสมอ อ๋อ แล้วออกซ้ำทำไมอ่ะ เหมือนรู้นะ กลับไปเร็วเลยทิกเกอร์
スタンドアップ、
スタンドアップ、
ヴァンガード。
ヴァンガード。
โอ้ my god
私のターン、ドロー。
ถามจริง
ライ
โอ้โห เธอเกียร์
ターン終了。
私のターン、ドロー。
โอ้โห เจอเธอเกียร์ ถามจริงเถอะ แล้วเจอเธอเกียร์ก่อนเลย โอ้โห ท้อเลย
ライド。
แต่ว่าอย่างว่าแรกๆมันจะไม่ใช่เด็กเต็ม
スキル発動。
แบบคอมโบที่เขาเล่นยังยังไม่เต็มเท่าไหร่
スキル発動。スペリオルコール。
โอ้โห ไม่ต่างกัน
ヴァンガードにアタック。
เราได้เริ่ม final rush ที่หลังนะครับ ไม่รู้ว่าบอทแรกๆจะกด
ノーガード。
skill หรือเปล่า
ドライブチェック。オーバートリガー。
เฮ้ย แล้วคืออะไรอ่ะ
パワープラス。
แล้วออกตอนนี้นะ
パワープラス。
โอ้โห เออถ้าเป็น over trigger
ダメージチェック。
Dark State เนี่ยจะแบบยิ้มยิ้มยิ้มเลยเพราะว่าจะแบบบวกหมื่นบวกคีตลอดอะไรเงี้ยเออ
ターンエンド。私のターン。
มันไม่ใช่ไงแล้วว่าออกใบแรกล่ะ
ドロー。ライド。能力発動。
ยันชีวิตจริงออกในจังหวะที่ไม่ถูกต้อง
スペリオルコール。コール。ヴァンガードを攻撃。
อันนี้ก็เล่นแบบคล้ายๆเกือบเกือบกึ่งกึ่ง Persona Ride อะไรทักอย่างนะผมจำไม่ได้
ノーガード。
แต่ว่ามีลุกแบบจับเดียลุกกับตัวเองลุกได้อ่ะอืมล่างมืดกับล่างแสงกับล่างมืด
ドライブチェック。ダメージチェック。
ท้อเลยฮะเจออย่างนี้ท้อแล้วฮะ
ヴァンガードを攻撃。ガード。
ปกติถ้าเป็นผมผมก็จะปล่อยแบบไม่เผื่อเขาฮิวอะไรเงี้ยนะแต่ผมแบบว่า
ターン終了。
บอทแรกๆยัง
私のターン、ドロー。
คงยังไม่โม้ขนาดนั้นนะ
ライド。
ดูดเข้าไปแล้วจั่ว
スキル発動。
อุ้ยเอ่อ
コール。コール。コール。
battle เลย
リアガードにアタック。ノーガード。
ตัดเรียไปคือ overdress การ์ดใน combo ทุกอย่างมันเยอะแค่แค่จำของตัวเองให้จำแม่นก็ถือว่า
ヴァンガードにアタック。
ผมก็ยังจำได้ไม่หมดหรอก
ノーガード。
อะไรเงี้ยแต่แบบพอจำคร่าวๆได้ว่าตัวนี้เล่นอะไร
ダメージチェック。
นะถ้าสายตัวเองจะจำแม่นว่าจะต้องใส่ใบนี้เล่นแบบนี้อะไรเงี้ย
ヴァンガードにアタック。ノーガード。
อุ้ยปล่อยหมดเลยอ่ะ
ドライブチェック。ドロートリガー。
เอ้าโหสุดยอด
パワープラス。
เราดูตัวเล่นตัวเล่นที่จะประกาศ final รัดถัดไปเนี่ย
ダメージチェック。
แน่นๆอ่ะสวนไปสวนเขาไปได้แทบตายเลยนะ
ターンエンド。スタンドアンドドロー。ライド。
อ่านี่ดูคุณแม่ตะกอน
セットオ能力発動。
เริ่มเฮิมเลยฮะ
能力発動。
ปึ๊บเขาหนึ่ง
スペリオルコール。
ซูเปอร์คอสับ
ヴァンガードを攻撃。
อันนี้มันต้องหลังจากแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ skill แบบ persona ride หรือทำอะไรสักอย่างเราปล่อยเลย
ノーガード。ドライブチェック。
มือเรากาดไม่พอเราดูจากสภาพมือเรา
ドライブチェック。
เนี่ยเราพยายามกดเขาให้สาม dam เข้าไปเพราะว่าบอทแรกๆอะเก็บได้ง่ายครับเก็บไปเลย
一刀両断。
สวยคุณแม่สวยมากอือหือ
ダメージチェック。ターン終了。スタンドドロー。
แล้วตีไม่เข้า อืม เกรดสองก็มี เกรดสามทักไว้แล้วกัน
これで勝負を決める。ライド。コール。
โซชาร์จ
スキル発動。
แล้วบวก
パワープラス。
ไม่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ถามจริง heal trigger เหรอ โอ้ ท้อฮะ
ヴァンガードにアタック。
เฮ้ยเรามีตัว boost ป่ะ
スキル発動。
soul charge ไปเลยข้างๆ power เพิ่ม อือหือ
スキル発動。
ตัวนั้น
パワープラス。
ทุกครั้งที่แบบมีการ soul charge อะแล้วแบบ van เป็นเกรดสามมันจะบวกห้าพัน
ノーガード。
ドライブチェック。フロントトリガー。
stack ได้ อุ้ย เหมือนจะตีไม่เข้าแล้วเข้าแล้ว
パワープラス。
เข้าแล้วครับได้ออกฟอนต์
ドライブチェック。これが私のヴァンガード。
ภาพสวย แต่คุณแม่เจ็บนะอืม
被害甚大。ダメージチェック。
เนี่ยปะแรกๆไม่มี trigger หรอก เดี๋ยวพอหลังๆนี่พอตก trig เราจะเริ่มรำคาญ bot อะจะแบบเฮ้ยตก trig แล้วอะไรเนี่ย
ヴァンガードにアタック。
ガード。
อืมพายุน้ำแข็ง
ヴァンガードにアタック。
สามแปดอะ ไม่มีเห็นไหม
ノーガード。
มีคอบอร์ดเยอะ ตามต่อไปแล้วก็ Final Rush Persona Ride เล่นเหมือนเดิม
ダメージチェック。
เล่นเหมือนเดิม
ターンエンド。
私のターン、ドロー。能力発動。
รู้สึกน่าจะ search ได้
ヴァンガードを攻撃。
มันต้องเล่นกับไอ้ glitter ตัวแดงเขียวนะ น่าจะโหด หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ปล่อยเลย รับทุก damage
ノーガード。
ドライブチェック。
turn หน้าเราจะปิดแล้ว ห้า wave โหด
ドライブチェック。
โห แล้วเขาอย่างงี้ ตายแต่ wave แรกได้แล้ว
ちょっと猛進。
มาแก้แค้นให้เพื่อน ก็โดนตบไปตามระเบียบ
ダメージチェック。
ก็ถ้าแนะนำดี skill ก็คือใส่
ターン終了。
draw trigger
私のターン、ドロー。
ที่แบบ
スキル発動。
Final Rush
一気呵成。
แล้วแบบ Persona Ride อะ
ペルソナライド。コール。
แล้วเรามาแบบว่าเพิ่ม power ให้ฝั่งนู้นดีกว่า
オーダー発動。
โอ้ย
スキル発動。
เพิ่มหมื่นอะ
パワープラス。スキル発動。パワープラス。
โอ้โห power สุดยอด สุดยอด สุดยอดมากจริง เดี๋ยวนะ ในนี้มันมีอะไรนะในโซอะ ไม่มีอ่ะ เอ้า ตีเลย
ヴァンガードにアタック。
แบงย่อย แบงย่อย
ガー
ヴァンガードにアタック。
ガード。
ฝั่งนี้จะแรงมากๆเลยเนี่ย แต่ชาร์จไปอีกสอง บวกอีกหมื่น
ヴァンガードにアタック。
ใช้ skill van ก่อน
ここからが本当の戦い。スキル発動。スキル発動。
พี จี สองใบ
スキル発動。パワープラス。
แรงแรงแรง
スキル発動。
เราปั๊ม power มันก็ได้แต้มนะมันจะมีไอ้แต้ม
パワープラス。
point ที่แบบเราเก็บไว้นั่นแหละโอ้สี่หมื่นห้าหมื่นสามป่ะเนี่ย ห้าหมื่นสามอย่างเงี้ย
能力発動。
อุ้ย ชิวเพิ่ม เอาว่ะ
ガード。
สองได้
ドライブチェック。
ไม่ได้อะ น่าจะได้แบบได้เดียว
ドライブチェック。
ไม่ได้สักได้ อืมโฟกัสอ๋อ ข้างเบาไปก่อน
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
โนกาด ฝั่งนี้ก็ไม่เหลือ
被害甚大。ダメージチェック。
คุณแม่ยังอ่อนอยู่แต่ลองคุณแม่เก่งดิ ผมตายไปนานแล้วถ้ามือผมอย่างเงี้ยผมตายแล้ว
私の勝ちね。
อ่า อ่า เนี่ย เนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมดูเห็นไหม พยายามทำแต้ม ไม่งั้นมันจะได้พันกว่า มันจะเสียดายเนี่ย พยายามทำอะไรให้แบบ ไม่ให้มันได้เยอะๆอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย มันก็จะได้แบบเนี้ย ทีละสองพันแบบ วี พี อะไรเงี้ย ได้แบบเก็บไปสุ่ม
よし。
เป็นไงล่ะ ยอชา อ่า คือแบบยิงเหงื่อตกอะ แบบ อุ้ยทำไมเล่นเก่งขนาดนี้อะไรเงี้ย ดวงฮะดวง ตามมาแก้แค้นกันเหรอ อันนี้รู้สึกจะเป็นของสายบาสเตียนนะ ไม่มีไปไหนเลย ต้องสู้กับคนนี้สินะ อืม เดี๋ยว ขออนุญาตไปปรับเด็กแป๊บหนึ่ง เหมือนมันจะมีอะไรเพิ่มเติม
どのデッキを見る？
อันนี้มัน อ๋อ เนี่ยผมโซบาร์เยอะ ไลท์เด็กใส่ตัวเดียวพอ อ่า เดี๋ยวตัวนี้เขาใส่กัน โอ้คลิกคลิกง่ายกว่า วันนี้มาใส่กีดอนใส่อันนี้หมดเลยอ๋อ พี จี ได้มาเพิ่มยัง อันนี้อะไรอ่ะ ชิปเปอร์ไดรจนจบเทิร์นด้วย ลองใส่ดู เออประมาณนี้ มีอะไรไหม อันนี้อะไรอ่ะ บวกห้าพันทุกๆการ์ดในโซสามใบเอาเรื่องเมื่อลงมาถ้าเธอนั้นไฟนอลลัดโอเค ก็ใส่มา ใส่มาให้มันให้มันมี skill เฉยๆไม่ชิบหายชิบหายละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่มันแค่ พี จี เออ อันนี้อันนี้คือแบบผมผมไม่รู้นะว่า
どのデッキを見る？
แบบ ให้ให้ให้มันพอมีอะไรไง ให้มันพอมีแบบ ลูกเล่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างว่าอย่างคอ combo เรายังไม่ครบเราจะเราก็จะ stack skill แบบเดิมอะไรประมาณนี้ แต่ยังไม่เคยลองจัด deck ใหม่นะว่าว่า deck ที่มันมีเนี่ยที่มันมีให้จัดเมื่อกี้มันมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ ไปบูทนี่แหละ
始めよう。
行くぞ。
เริ่มก่อนโอเคเริ่มก่อนก็รีบจบเกมฮะ เขามาแก้แค้น
スタンドアップ。
แหมตัวใหม่ขึ้นเพียบเลย
ヴァンガード。私のターン、ドロー。
อะไรใส่ใหม่ๆจะประมาณนี้แหละ
ライド。スキル発動。スペリオルコール。
กดไวไปก็ไม่ได้แล้ว
ターンエンド。
スタンドドロ
หมา
ー。ライド。スキル発動。
อ๋อใช่ นี่เล่นสายเมกะลืมผมขี้ลืมตลอดเลยผมไม่ค่อยจ
ヴァンガードにアタックだ。
ำโนกาดเลย
ノーガード。
ドライブチェック。
ก็ยังบอดอยู่นะ ดี skill ทำงานเลย
ダメージチェック。オーバートリガー。
โอ้โหถามจริง อะไรมันจะ
パワープラス。
ターンエンド。
อะไรจะไม่เคย
スタンドドロー。
จะไม่เคยแบบ โอ้โหแบบ เกินคำจะบรรยายว่ะ
ライド。スキル発動。
ไหนดูสิไอตัวนี้ skill อะไร ขออ่านสักครู่ ถ้า final rush บวกห้าพันอ๋อ ตีแถวเดียวอาใช่นี้จะจะตีแถวเดียวตั้งเดียวกันแล้วก็ ตี hit charge หนึ่ง ถ้า vanguard ติด boost ก็เลือกการ์ดจาก soul call อ๋อใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวค่อยทิ้งแล้วกันคอคออ๋อแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ตัวไอ้เนี่ยกันเลย
コール。オーダー発動。
ปึ๊บ soul charge สองก่อน เออไปเด็กมี front
ヴァンガードにアタック。
ノーガードだ。
ドライブチェック。ドロートリガー。
อุ้ย เหมือนรู้ว่าจะได้ ก็ชาร์จ normal ไปตั้งสองใบครับ
パワープラス。
ダメージチェック。
ร่างสี่จะเก่งนะเก่งนะ
ヴァンガードにアタック。
เก่ง คือแบบไม่ต้องไม่จำเป็นต้อง persona อะไรอะแต่ผมจำ
ガード。
step การเล่นไม่ได้นะ
ターンエンド。
เริ่มกาดละ
スタンドドロ
ไม่ยอมปล่อยให้
ー。
dam ไหลไปปกติแบบ
ライト。スキル発動。
มันจะปล่อยนะ dam สอง dam ปล่อยนี่เริ่มกาดเริ่มกาด
コール。
อืม
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
เราปล่อยนะปล่อยเลย
ドライブチェック。
แรกๆแบบไม่ค่อยเห็น trigger ของ บอทนี่คือแบบว่า
ダメージチェック。
รู้สึกใจหาย รู้สึกว่าหลังๆมันน่าจะยากแน่
ヴァンガードにアタック。
ガード。
ๆรู้สึกว่าหลังๆมันต้องยากแน่โอ้โหแล้วดูดิมือ
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
เจ็ดใบหนึ่งแดม แล้วมัน มันต่างนะเนี่ย
これが私の切り札。ライド。
รู้สึกมันจะ มันจะคอจากโซ ตี hit soul charge เอาการ์ดจาก soul call ได้ อืม โอเค อันนี้ก็
コール。コール。
ปูบอร์ดรอแล้วกันเนาะ อ่ะตัวนี้อะไรอะลืม โอ้แถวหน้าบวกห้าพัน อืมอืมฮึ ก็คือเอาตัวนี้ลงไปแห่ได้เลยนะ
コール。
อ่า
スキル発動。
พอไงเด็กอันนี้ก็ soul charge ไปหนึ่ง
パワープラス。
ตาหน้าก็มีแบบมีให้เล่นห้าอยู่ดีอ่าประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
อุ้ยโอ้โหชาร์จฮิว
ノーガード。
ドライブチェック。ドロートリガー。
อุ้ย ไม่ได้โม้เลยนะโม้จริง
パワープラス。ドライブチェック。よし、ドロートリガー。パワープラス。
แต่เป็นสอง บ้าหรือเปล่า โม้เกิน
これで終わり。アタック。
จีบทิ้ง
ダメージチェック。
ข้างเบาก่อน
ヴァンガードにアタック。
บอทบอทมันเริ่มรู้นะมันเริ่มรู้ว่าเอ้ย
ガード。
ต้องการไว้ฮิตปุ๊บเดี๋ยวมีตัวบูทมาอะไรเงี้ย
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。ダメージチェック。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。俺の強さの証明だ。
มาแล้ว
ライド。
ตอนนี้ไอตอนแบบ combo มันครบกับซูทูเนียไรขึ้นแบบ
スキルを発動。
สู้กับมันด้วยยากมากแบบ
ヴァンガードにアタックだ。
การ์ด place on top การ์ดโอ้โห ขอดูสักสองได้สิ ขอดูสักสองได้
ガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
เอาเกรดสามกับเกรดสองมาแปะหลอกเงี้ยเหรอ ได้เขาใส่ trigger หรือเปล่า
ヴァンガードにアタック。
โนการอะไร
ノーガード。ダメージチェック。よし、クリティカルトリガー。
อะไรที่ใส่ใบเดียวมักขึ้นจำไว้ท่านผู้ชม
クリティカルプラス。パワープラス。
ターンエンド。
มา
私のターン、ドロー。
ได้เวลากระหน่ำ
スキル発動。
Final Rush ชื่อ
一気呵成。
แล้วก็ Persona Ride ดู
ペルソナライド。
สุดยอด อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห น่าสนใจเลย อ่า ตัวเพิ่ม power คอ
コール。スキル発動。パワープラス。
โอ้โห มีการ์ดหกใบแรงมากนะ อันนี้ตีคิดเสร็จปุ๊บได้ wave เนาะ อันนี้ใช้ skill ทีหลังได้ อันนี้กด skill ก่อนได้ van ติดคีอ่า ถือว่า combo ครบ
スキル発動。パワープラス。クリティカルプラス。
แบบแต่อย่าเผลอไปกดผิดอ่ะ ถ้าเผลอกดผิดปุ๊บ ไม่ soul charge ก่อน ไม่งั้น van ไม่ติด skill เลย มา
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ก็น่าจะปล่อยทุกแดมแหละเขาไม่
ダメージチェックだ。
โอ้โห ดูดิ เขาบอดหมดเลยเราแบบ
スキル発動。ヴァンガードにアタック。
จะชาร์จคีโอ้
スキル発動。これが今の私のすべて。
เขินเลยชาร์จคีเขินเลย
スキル発動。
โอ้โหคีฮิวด้วย
ガード。
ドライブチェック。
สองได้ ไม่มีทางแล้วสองได้กูหายไปกับตาแล้ว
ドライブチェック。ヒールトリガー。
อุ้ย สามหมื่นแปด สี่หมื่นหก
パワープラス。
ข้างเบาก่อน
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
อันนี้คือมันคือมันยังง่ายอยู่นะ มันก็เลยมีปูบอร์ดนะ
ダメージチェック。
คนทุกคนต้องเข้าใจผมนะว่าอุ้ยทำไมโม้มันมันโม้จริงช่วงแรกๆมันเป็นไงช่วงแรกๆแต่ช่วงหลังๆแบบ
私の勝ちね。
เอ ไอเก่งขึ้นหรือว่าไปลงแรงไฟเนี่ย
やった。
งานหยาบเลย อ่ะเห็นไหมจะได้แบบ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย เงี้ย เฉลี่ยให้มันแบบสูงๆเข้ามาให้เราจะได้แบบมีไปซุ่มนะ
バカな。
เอ้ยไม่ต้องแบบโอ๊ยเป็นไปไม่ได้แบบแพ้เป็นไม่ได้ครับกูโม้ไง เอาแล้วโอ้โหได้ได้เคเทอร์เซนจูรี่เด็กนะฮะ โอเค ต่อไปเราจะเจอกับน้องผมชมพูแต่ก่อน แต่ว่าเราจะสู้ประมาณเนี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับ คือแบบผมอยากให้ทุกคนได้ดูแบบซีรีส์อยู่กับผมนานๆ แล้วเดี๋ยวอันไหนเป็นซีรีส์ลงแรงอ่ะผมจะจัดให้นะรอให้ได้ผมครบก่อนนะครับ ต่อไปการ์ดช็อปฮะ เพื่อสุ่ม Dark State อะไม่ต้องคิดมากครับเพราะว่า
いらっしゃいませ。どれにします？どのパックを購入します？
น่าจะห้าซองเหมือนเดิม maximum เท่าไหร่ สี่ซอง อ่ะ ซื้อเลย แต่ถ้าเป็น อี เอ็กซ์ ก็จะแบบเป็นเป็นซองแบบยกตั้นมาให้ดูใช่ไหมอะไรแต่ว่า อันนี้ก็ อ่าอันนี้ได้ถ้าแบบติดติดคีนนอกเหนือจาก trigger เนี่ย ชิลตัวนี้จะบวกหมื่นห้าอ่าอยู่วันนี้ อุ้ยมาอีกแกอะไรที่แบบไม่เคยศึกษาเพื่อไว้เล่นนะ มาตลอดเนี่ย คืออะไร ใส่ได้เล่นกีดอนก่อนมาโลแมกเนตอะดูก่อนบาโลแมกเนตกับเคออสอะดูท่าแล้วสองละสามอีกแล้วเหรอ ไอตัวนี้ สายบาโลอะแต่งตัวเงี้ย อ่า อะไรวะเนี่ย บายการนี้โซชาร์จสองอืมถ้าอยู่ในโซ โอเค ฮะ อ๋อ สายบูทตัวเล่น ชั้นดี ซองสุดท้าย พี จี สามใบละ ไอ้นี่รู้สึก เอาการนี้ อ๋อเอาการได้มือเข้าโซแล้วก็จั่ว สงสัยได้เล่น อะไรนะได้เล่นกีดอนก่อนดูท่าแล้ว คือดูท่าแล้วน่าได้เล่นน่าได้เล่นกีดอนก่อน เนี่ย ดูดิโอเวอร์ทิเกอร์ยังไม่ออกนะบาโลยังไม่ออก แต่บางตัวออกมาแล้วตั้งแต่ออกมาแล้วน่ามีเหรียญคราฟได้เลย เนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้ก็ได้เล่นอยู่เหมือนกันนะไอเนี่ยมีมีตวงแล้ว กีดอนมีใบเงี้ยแต่จริงมี เอส พี ใบก็คือกีดอนมีสองใบแหละ ไออันเนี้ยที่แบบขึ้นแค่ศูนย์อะเพราะว่าเราได้ เอส พี ไปเราไม่ได้ได้การ์ดธรรมดา อ๋อ นี่ไงเกรดสี่อะบูทเกรดสี่เนี่ยบอกเลยถ้าคอมโบเกรดสี่มาเต็มเดี๋ยวต้องไปขอคำแนะนำจากน้องเจนะว่า เล่นยังไงนะ ส่วนที่เหลือก็ อืม คือถ้าจะให้จัดเลยอะมันได้ด้วยแต่ของมันมีแค่นี้จริงๆแบบไม่ได้ไม่ได้กวนอะแต่คือของมันมีแค่นี้จริงๆอ่ะไม่ใช่แต่เดี๋ยว
どれにします？また来てください。
ผมจะ เอาไว้จะค่อยว่ากัน อี พี หน้าดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับส่วน อี พี นี้ ลาไปก่อนนะครับ จ้องน้องชมพูไว้ต่อไปจะเป็น เนชั่นอะไรไว้เจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ